ด้วย มาม่าบอกไม่ต้องไปใส่จุดให้เขาอย่างนั้น อันนี้ตัวอะไรคะ ดะใช่ไหม แล้วเขียนตัวเล็กๆนะคะลูก ตัวเล็กๆลูก เก่งมาก อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ เขียนสระอีก่อน เขียนสระอีก่อน ดอเด็กนอนเนน สระอี แล้วอะไรอีก แล้วตัวอะไรคะ
หาเสีย
ค่ะ สอเสือเขียนยังไงคะ สวยงามมากค่ะ แล้วอะไรอีกคะ สระอาเขียนไม่พอแล้ว ทำยังไงดี เก่งมาก อ่านว่า
นีตา
ไม่ใช่ อ่านให้หม่าม้าฟังซิ อ่านว่าอะไร
นิสาแส
วาย